กำสองข้างเด้อกำสองข้าง เออ อ่าจุดเลยจุดเลยครับ เอาลั่นคล้องขึ้นหน่อยลั่นคล้องขึ้นหน่อย ลั่นคล้องเด้อ โอกาสาโอกาสาสีสีสุขาสวัสดีอัญชลีปนามัย รัตนาตยมหาคุณสุนทรปวรวิราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดภวัสสา แห่งพุทธสังกาศมกราคมมาศพิราชเนืองหมอันอุดมไปด้วย เหมันตาอุตุมิพมาสุกลาภคี ดิถีสตมิยังปาวาลิปวรมัง คติมามุตอุตตมาโยคะวรนัตถยุตาพจันทโจวรสมาคมสมสลับจับกับด้วย นักขัตฤกษ์ถือกลูกหน่วยสวาพันธาบัวลาพันธาอันเป็นปีปกติมาศลูกซอยโสดใสสนิทอันสถิตอยู่ในกงแก้วธนุราศี สีใสโสดดูวิโลกมุลีภายใน มีพุทธจักรสังฆาสามัคคีไม่มีพระเดชพระคุณพระศรีวิสุทธิมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดอุบล เจ้าอาวาสวัดปากน้ำเป็นเขาเป็นประธานภายนอก มีด็อกเตอร์จิดาปานาลายทองพร้อมด้วยสุหา ขาญาติกาพันธุวงศาพี่น้องเสือสัตว์หงพันธุลา ยอมคิดถึงหายังคุณพระรัตนไตรแก้วเจ้าทั้งสามประการอันเป็นโกถากแล้วแห่งนาบุญอันเป็นมหันตกุศลอันลำยิ่ง จึงขวนขวายหามา ได้แล้วยังเครื่องยอดแก้วมหาทานอันเป็นเครื่องสมณะอัฐบริขาร เป็นของท่านอันวิเศษน้อมเข้าเขตอาหามกับทางอุบาสกอุบาสิกา ม ท้าวพญาเพ่งแสนหมื่นสมสื่นพร้อมอนุโมทนาใส่สูตร ในวรพุทธศาสนาเป็นอันยิ่งจึงพร้อมกันนำมา อย่างนามสุคนธาจวงจันทร์ขมินสมปอยอันเจือจานไปด้วยบุพามาลาดวงดอกกายลิ้นคำทรงสด ดูประโมทซื่นสมบานกับทั้งบริขารภาคู เหมือนดังพระมหากษัตริย์ประเสนที่โกศลสลาดกับทางนางน้อยนาฏมัลลิกา อันเป็นวราอาคามเหสีมิงเงาหดสงเจ้าพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรตนบริสุทธิ์โดยปัญญาอันลือชาปรากฏในวรพุทธศาสนาเป็นอันยิ่ง จึงนิลมันตามาสังฆาสมามัคคะให้แล้วยังอภิเษกเทราภิเษก อติเลกน้ำมยศให้ลือชาปรากฏใน ใน หิรัญญปัตตาวาอาวาพาพรหมสิทธิเป็นเจ้าราชคูธงไสสุขายโนพระราชอุปาเสนาพร พระลักคำสังคมยานาวัฒโน พระราชกิจจพรพระลักคำเถิดยานาวชิโล ภาษีคุณพร พระอาสญาคูบุญทวีปุญญาวังโส พระคูสิริวิหารการพระอาสญาจารย์สมจิตจิตตธรรมโม อภิสิทธิ์จึงหดสงยังวัดปากน้ำในเวลาตุตังสายขึ้นเจ็ดคำเดือนสองปีมะโรงจุลสังขาราชาสองร้อยสี่สิบสามตัวแห่งพระราชอาณาจักรกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์สุขเมื่อขึ้นสลองศรัทธาในอุโบสถวัดปากน้ำอันมีพระเดชพระคุณ พระศรี วิสุทธิมุนี เป็นเขาเป็นสังฆาศาสนุปถัมภกพระวรพุทธศาสนา ศาสนาวโรโชติปาลเจ้าก็มีแล ง บัดนี้พุงขาทั้งหลายขอถวายยังสยาวรสิทธิพระพรอันวิเศษตามอุปเทศแต่ภายหลังว่า ทีขายุโกโหตุ จัตลุธรรมาอันว่าวุฒิธรรมทั้งสี่ประการ กล่าวคือว่าอายุวันนาสุขาภลาอโลกยาอันทวนหาปฏิภาณะอันทวนหกอธิปตยาอันทวนเจ็ดมังคลาอันทวนแปด ขอโอกาสอาราธนาจงเสด็จลงมา รักษายังคันธสันดานแห่งเจ้ากูตนแก่เงาตนเป็นเจ้าแก่อิสระธรรมสาวโกพุทโธ โคตมาโคตลาวงศา ของไอพระเป็นเจ้าจงทะลงศิลาที่คุณข้ามากอดเนือนยากคอยกระทำเพียรใจเสถียรถึงขนาด องอาจด้วยปัญญาทะลงสุตตาทั้งหาปัญจนิกายสูตรทั้งหลายอันวิเศษจบเพศพร้อมพระวินัยพระพิธรรมาไขอัฏฐาแจงโจทย์ แต่พระสังคินีที่ไปฮอดมหาปัฏฐานมีทั้งอารมณ์อลังการโยสนาดีกาวุตโตไทยวุตโตไทยไขอัฏฐาเฮียงหาบขอให้ได้พระแพผู้โมมาลาปัญจมานทั้งหาม ทั้งโพยภัยพิษพยาธิหายทุกขวินาศอยู่สวัสดี ให้ได้เป็นสีสมภารสถิตอาจมันเที่ยงเทียนราคาทะลงอายุวัฏสา อย่าได้น้อยให้ได้หอยเศร้าภวัฏสา ทะลงนามมุทาเถราภิเษกอภิเษกอติเลกวันดี วันดีที่อมุตตโชควันประสิทธิโยคพร้อมลักษณาขอให้ได้ ดังคำมักคำปรารถนาแก่เจ้าภาพมูลศรัทธาถวยทายกอุบาสกอุบาสิกา อันใดแต่เต่าเข้ามาบำเพ็ญกุศลบุญญาวิเศษใน ห้องแห่งพระรัตนตรัย ขอให้ถึงมรรคาอันประเสริฐอันล้ำเลิศคือว่า อุตตมมหานฤพานชัยตุภวัง ชัยตุภวัง ชัยมังคลัง ก็ข้าเถิ ญ สาธุ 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 เอาลั่นคล้องขึ้น มีสังกระเป๋าสัง อ่าต่อไป โยมมาประเคน Paknam นะที่ที่กรอบนะ อันอันนี้อันนี้เรียกว่า Paknam เด้อนี่เด้อ